มุมบ้านลานสวน อี พี นี้ ขอนำเสนอสาระที่อยากให้ผู้รักต้นไม้และการทำเกษตรแบบอินทรีย์ได้ตระหนัก ว่าด้วยความเสี่ยงในการใช้น้ำหมักชีวภาพ ที่แม้จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีโดยไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมี แต่ในทางกลับกัน หากใช้ด้วยขาดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว ก็อาจจะเป็นเสมือนดาบสองคม ที่สามารถย้อนกลับมาทำร้ายผู้ที่ใช้ได้ด้วยเช่นกัน อ้างอิงข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตร องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ และงานวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ได้ทำการศึกษาและพบว่า น้ำหมักที่ผลิตจากมูลสัตว์ที่มีขั้นตอนการหมักที่ไม่ถูกต้อง ก็จะพบความเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ได้ในระดับสูง ความเสี่ยงแรกที่ต้องระวังก็คือการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรีย ทั้งนี้พบว่าน้ำหมักหลายสูตรนิยมนำมูลสัตว์มาหมัก ซึ่งหากการหมักไม่สมบูรณ์ ก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอันตรายตกค้างได้ไม่ว่าจะเป็น เชื้ออีโคไล ตัวการก่อให้เกิดโรคท้องเสียอย่างรุนแรง เชื้อซัลโมเนลลาต้นเหตุสำคัญของไข้ไทฟอยด์และอาหารเป็นพิษ เชื้อลิสทีเรีย ที่แม้จะพบได้น้อยแต่ก็มีความรุนแรง โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุรวมถึงผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำที่อาจก่อให้เกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือแท้งบุตรได้ เชื้อบาซิลลัสแอนทราซิส ที่พบในสัตว์เคี้ยวเอื้องจำพวกวัวควายแพะแกะ ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคแอนแทรกที่แม้จะมีความเสี่ยงไม่สูงแต่ก็ไม่ควรจะมองข้าม ทั้งนี้พบว่าเชื้อแบคทีเรียส่วนใหญ่จะเข้าสู่ร่างกายผ่านการรับประทานผักสดที่ปนเปื้อน ความเสี่ยงที่สอง คือการปนเปื้อนไข่พยาธิ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิใบไม้ พยาธิไส้เดือน ที่มักจะเข้าสู่ร่างกายผ่านการรับประทานผักสดที่มีไข่พยาธิติดเข้าไป โดยพยาธิจะเข้าไปเจริญเติบโตอยู่ภายในร่างกาย ตามลำไส้หรืออวัยวะต่างๆทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียท้องอืด หรือในบางกรณีอาจถึงขั้นทำลายตับหรือถุงน้ำดีได้ ความเสี่ยงที่สามคือแก๊สพิษที่เกิดจากการปนเปื้อนเชื้อหรือจากการหมักที่ไม่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดแก๊สมีเทนหรือแอมโมเนีย ซึ่งหากสูดดมบ่อยๆก็จะทำให้แสบจมูกเวียนหัวหรือเกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจได้ ความเสี่ยงที่สี่เกิดจากสารอินทรีย์ตกค้าง ในกระบวนการหมักจะก่อให้เกิดสารอินทรีย์หลายชนิด น้ำหมักที่ย่อยสลายไม่สมบูรณ์หรือยังสลายไม่หมดก็อาจพบกรดอินทรีย์หรือไขมัน ที่พืชสามารถดูดซึมสะสมเอาไว้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพืชใบเขียวหรือพืชที่มีระบบรากสั้น หากรับประทานพืชดังกล่าวเข้าไป ก็จะมีผลต่อสุขภาพทำให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหารหรือช่องปาก รวมถึงอาการคลื่นไส้หรือท้องเสีย และในระยะยาวก็อาจกระตุ้นให้เกิดภาวะลำไส้อักเสบเรื้อรังได้ ส่วนไขมันในน้ำหมักที่ได้จากการนำเศษอาหารที่มีไขมันสัตว์มาหมัก หากผ่านการหมักไม่สมบูรณ์แล้วนำมาใช้กับพืชประเภทรากตื้น เมื่อเรานำผักดังกล่าวมารับประทาน ก็จะส่งผลต่อระบบย่อยอาหาร เช่นแน่นหน้าอกอาหารไม่ย่อย ยิ่งหากเป็นไขมันเก่าก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการก่อสารกลายพันธุ์ได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน สำหรับแนวทางแก้ไขก็ไม่ยาก เริ่มจากต้องหมักให้ครบเวลาหรืออย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า วันก่อนนำมาใช้กับพืช และควรสวมถุงมือและหน้ากากทุกครั้งเมื่อต้องสัมผัสกับมูลสัตว์ และต้องไม่นำมูลสัตว์สดมาใช้ในการหมัก เมื่อจะนำมาใช้กับพืชควรผสมน้ำในอัตราที่เหมาะสม และกรองน้ำหมักทุกครั้งเพื่อคัดส่วนที่ย่อยไม่หมดทิ้งไป หลีกเลี่ยงการรดน้ำหมักที่ใบหรือผลโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นผักรับประทานสด ที่สำคัญต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนการเก็บเกี่ยวเพื่อลดการตกค้างของเชื้อแบคทีเรีย สุดท้าย แม้จะปฏิบัติครบทุกขั้นตอนดีแล้วแต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะล้างผักให้สะอาดทุกครั้งก่อนนำมารับประทาน ขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ